สวัสดีครับผมทศเซอร์วิสครับวันนี้มา service แอร์นะครับของตัว Panasonic นะฮะ อันนี้คือแอร์ตันนะครับของ Panasonic นะฮะ ตัวนี้หนึ่งยูโร ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับอันนี้ลมด้านนี้ไม่ออกเลยนะฮะออกด้านเดียว เดี๋ยวเราแกะแล้วก็เอามาล้างก่อน ก็ความเย็นไม่ค่อยดีนะเย็นน้อย ตู้คอยร้อนด้านนอกนะครับ ลมไม่พุ่งลมเบามากเลยนะฮะไม่กระจายเรียกว่าตันนะฮะ ฝา ค่อนข้างจะฝุ่นเยอะเลยนะฮะ อาการนี้เดี๋ยวยังไม่ค่อยชัวร์นะครับว่า จะมีอาการรั่วด้วยหรือเปล่านะเพราะเห็นมีน้ำมันคอมซึมออกมานะฮะ เดี๋ยวเราต้องล้างดูก่อนแล้วก็วัดน้ำยานะครับ จากสภาพนะฮะ ด้านใน เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนอันนี้เราก็ฉีดน้ำยาล้างคอยนะครับ เดี๋ยวฉีดก่อนนะครับ แล้วก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะต่อแบบจะต่อสายยางเหรอพี่
ครับ ก็สะอาดเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราประกอบนะครับ
ถามมันก็ต้องรื้อไหม
ตัวนี้มีสิ่งแปลกปลอมนะครับเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราลองต้องดึงมันออกตรงนี้นะครับเข้าไปตายอยู่ในเครื่อง โอ้สุดยอดครับอันนี้คือน้ำที่เราล้างออกมาฮะค่อนข้างดำนะครับ คือไม่มีคราบน้ำมันคอมนะฮะ คอมไม่รั่วครับ ด้วยพื้นที่จำกัดเราก็ modify นิดนึงนะครับเพราะว่ากองของของลูกค้าเนี่ย ย้ายไปวางตรงไหนไม่ได้แน่นๆไปหมดเลยนะฮะ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับไหลลงลงไป ตอนนี้เราก็ ออนทดลองแล้วนะครับ ลมแรงทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เงียบลงนะฮะใส่พัดลม แล้วก็คอมเพรสเซอร์ on แล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิดู